มาดู ของเล่นอันนี้เป็นเครื่องแต่งหน้าใช่ไหมคะ
ใช่
มา Makeup Beautiful อ่ะไหนลองดึงออกมาดิว่ามีอะไรมั่ง อ้ายผิด อ่ะดึงใหม่หนูดึงใหม่ อ๋อ โอ้โห หน้ากล่องเป็นแบบนี้นะคะเผื่อเพื่อนๆไปซื้อ อันนี้ได้มาจากงานวันเด็กเมื่อปี ที่แล้วอ่ะนั่งให้เรียบร้อยหน่อยค่ะ
ก่อน
อายมันเป็นกากเพชรเหรอลูกอ้าว เฮ้ย
กระเป๋า
เดี๋ยว ถ้ามันเป็นกากเพชรแล้วเวลามันเปิดอย่างนี้มันไม่หกเหรอ อ๋ออันนี้เอาไว้ ตกแต่งตัวเองใช่ไหม
มาม่ามีกระเป๋าด้วยนี่
ไหนแม่ดูหน่อยนะ เอออันนั้นอะ ใช้ได้อุ้ยน่ารักอะ
อันนี้อะไรเดี๋ยวขอดูแป๊บนึง
ค่ะ
ลิปสติกปลอม
มีหว
มาม่าลิปสติกปลอม
ีนะ ก็น่ารักดี มีกิฟต์อันนี้ใช้ได้จริงเขียนว่าสวีท
มีกระจกด้วย
นี่แล้วก็ติดกิฟต์แต่ไม่ค่อยได้แน่นเท่าไหร่นะลูกเนี่ย มันหลวมๆอ่ะ
มาม่ายางหลุด
อันนี้ก็น่าจะเก็บได้หรือเปล่าไหนลองดูสิ เอ๊ะ ทำยังไงอ๋อหมุนหมุนหมุน โอเค
มาม่าอยากปิดอยากเปิด
อยากเปิดเหรอคะอะไรอย่างนี้
มาม่าที่จริงหนูเห็นในนั้นเขามีต้มหูด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
แต่ต้มหูอีกอันมันหายไป
อ้าวนี่อยู่ในนี้แหละเรายังไม่เคยเปิดมันก็ต้องอยู่ในนี้แหละค่ะกระจกเป็นรูปดอกไม้ด้วยตา ว้าว
ไม่นานกับที่เคย
เอาทุกอย่างใส่ในกระเป๋าดีไหม
ไม่เอา
อ๋อ อูกระเป๋าดีนะเนี่ย เก๋กูด
ฮะเอะอู้ดอก
<laughs> เก๋นี่อะไรอ่ะ
กู ไม่รู้
แล้วก็มีกิฟต์เป็นรูปผีเสื้อนะคะ
แล้วก็มี
แปะแปะแบบนี้
อันนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็มียางรัดผมให้หนู2 อัน เอาเปิดกระเป๋าหน่อยสิ
เนี่ยเขาก็มาอยู่เนี่ยในภาพเนี่ย
อ๋อแบบนี้เลยเนาะ
เขามาอยู่
โอเค งั้นอ๋อตา อันนี้มันเป็นตุ้มหู นี่ก็ตุ้มหูแต่ว่าตัวหัวใจมันหายไปไหน อยู่ในนี้แหละเปิดดู
ไม่รู้
หวีค่ะ
เฮ้ยมาบ้านหนูถ่ายดอกบาท
แล้วก็อะไรอีกที่จะใช้งานได้กิฟ
แล้วมันก็ใส่เข้าไปได้นะคะ
ใช้งานได้โอเค ป่ะ แล้วทีนี้เราจะมาดูว่า
ไหน
อยู่ในกล่องแน่เลย นี่ไง เอามาต่อ
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่นี่อยู่ที่มือหมอม้าเนี่ย เกี่ยวตรงนี้เฉยๆ ไหนเรามาลองติดกิฟดูซิ ติดไหม อยากติดไหม
มาม่า
อยากติดไหม
ต้มหูอีกอันอยู่ไหน
ติดไหมอ่ะไม่ติดหรอจะติดไหมอ่ะมาติดให้ดู
หนูจะเอาต้มหู
ตุ้มหูหรออยู่ในนั้นแหละเทออกมาก็ได้
ไอ้มาม่ามันหลุดแล้วเนี่ย
แล้วจะติดเป็นไหมน่ะ
เป็น หนูทำอะไรเป็นทุกอย่างเลย มันก็เป็นบาง
เทออกมาก็ได้ลูก แม่นึกว่ามันจะแบบว่าโอ้โหเครื่องสำอางเต็มเลยแต่ถ้ามีอย่างนี้อ่ะน่ารักดีนะเอาไปใช้งานจริงได้นะคะ สินค้าประเภทของเด็กเล่น
มาม่าแล้วมันใส่ได้ไหมอ่ะ
อะไรใส่ได้สิเดี๋ยวแม่ดูให้